กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่ามั่งมี เขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน มีไร่นาและทรัพย์สินมากมาย แต่มั่งมีเป็นคนเห็นแก่ตัวและไม่เคยแบ่งปันสิ่งใดให้ใคร แม้คนในหมู่บ้านจะอดอยากหรือประสบภัยพิบัติ เขาก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่าทรัพย์สินของตนต้องเก็บไว้ใช้เอง วันหนึ่ง หมู่บ้านเกิดภัยแล้งรุนแรง ผู้คนต่างขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม มั่งมีมีข้าวและน้ำมากมายในยุ้งฉางของเขา แต่เขากลับกักตุนไว้ไม่ยอมแบ่งให้ใคร โดยคิดว่าถ้าแบ่งให้คนอื่น เขาก็จะเหลือน้อยลง เขาต้องคิดถึงตัวเองก่อน ในขณะที่ชาวบ้านคนอื่นๆ ต้องทนทุกข์กับความแห้งแล้ง มั่งมีใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย เขากินอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ โดยไม่รู้สึกผิด แม้ว่าจะเห็นเพื่อนบ้านหิวโหย แต่เขาก็ไม่สนใจ วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆฝน ขณะที่ชาวบ้านต่างเฝ้ารอฝนตก มั่งมีกลับนั่งในบ้านของเขาด้วยความพอใจ คิดว่าตนเองไม่ต้องการฝน เพราะเขามีน้ำอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้น เมฆดำกลายเป็นพายุรุนแรง ฝนตกหนักจนน้ำท่วมไร่นาและยุ้งฉางของมั่งมี น้ำพัดพาผลผลิตและทรัพย์สินของเขาไปทั้งหมด มั่งมีต้องสูญเสียทุกอย่างในชั่วพริบตา เมื่อพายุสงบลง เขาไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่น้ำดื่มหรืออาหาร เขาจึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่เขาเคยปฏิเสธ แต่ชาวบ้านต่างก็จำไว้ว่า เขาเคยเห็นแก่ตัวและไม่เคยช่วยเหลือใคร เมื่อเขาขออาหารและน้ำ ชาวบ้านจึงไม่สนใจและตอบกลับว่า เมื่อเจ้าไม่เคยแบ่งปันกับผู้อื่นในยามที่มีมาก ตอนนี้เมื่อเจ้าต้องการความช่วยเหลือ พวกเราก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ มั่งมีรู้สึกสำนึกผิด เขานั่งคิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำ และได้รู้ว่า การเห็นแก่ตัวนั้นทำให้เขาสูญเสียทั้งทรัพย์สินและความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน เขาต้องอยู่ในความลำบากอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเห็นแก่ตัวอาจนำมาซึ่งความสะดวกสบายในระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้ว ผลกรรมของการไม่แบ่งปันและไม่ช่วยเหลือผู้อื่น จะกลับมาส่งผลให้เราเองต้องเผชิญกับความยากลำบาก